ฮัลโหลมึงใจเย็นมึงใจเย็นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบมึงฟังกูมึงฟังกูมึงฟังกูไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ยิงไปนวดไปนวดไปนวดไปมึงนวดไปนวดไปนวดไปใครยังไม่อยู่บนรถ มึงเล่นเลยนะใครอยู่บนรถอย่าเพิ่งลงนะอยู่บนรถอย่าเพิ่งลงนะ
แต่แต่หนึ่งนะพี่ไอไอไอแทยี่สิบข้างผมมันแคสอะ
แต่อย่าหูดับนะเพื่อนเต็มบบได้แต่อย่าหูดับนะแล้วก็ให้มันอยู่ในกฎนะย้ำก่อน
เต็มบบได้แต่
มึงเชื่อกล้วยแม่งมาแน่
มึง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 ฟังไอ้ดำพวกพวกไอ้ดำไอ้ไอ้ไอ้เฉินเยอะ
ใครอยู่กังหันป้ามีใครอยู่กังหันป้า
มีเยอะเว้ยทำได้เว้ยน้องมีสติเยอะ
เขาอยู่หน้าคุกนะ
ชอบพี่เลยวันนี้พี่รู้สึกว่าแบบใจจัดๆอ่ะพี่
จริงจังจัดเลยอ่ะวันนี้พี่ชายจริงจัง
วันนี้แม่งไม่วันนี้แม่งพูดไม่หยุดเลยไอ้เหี้ย
พี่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 ไม่ชอบพวกเคี้นี่พวกขี้มัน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 สมเพศ
เลยมาบูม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 หน่อยมาบูมหน่อยมาแล้วก็ไฟไฟสักทีมาเอาแม่ง จบจบดิ
อย่าลืมนะอย่าลืมนะ
แพ้ไปหนึ่งนะแพ้ไปหนึ่งนะพวกเรา
วันนี้ขออย่างที่บอกว่ามีสติหน่อยนะเว้ยมันมันเพราะว่ากูกังวลอย่างเดียวอ่ะคือเรื่องของกฎอ่ะมึงมึงบัฟจะบัฟจะอะไรก็ตามขอให้มันอยู่ในกฎเว้ยไม่เอาแบบ คือเขาจะแย่จะอะไรมาสุดท้ายถ้ามันตามกฎก็คือตามกฎอ่ะมึงเข้าใจใช่ปะใช่มึงช่วยเล่นให้มันอยู่ในกฎนะเว้ยมัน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 ง่ายมากอ่ะพี่ว่ามันน่าจะง่ายอยู่แล้วพวกมึงก็เล่นกันมาเยอะอ่ะพี่ว่ามันไม่น่ากังวลอ่ะ
แล้วก็ฟังฟังคนสั่งเองด้วยอย่าให้คนสั่ง ให้มันเหนื่อยทีเดียวถ้า
เอาไปแคมป์บอยครับ
ถ้ามึงสั่งถ้ามึงสั่งแล้วมึงเล่นพลาดพวกมึงก็เหนื่อยเพิ่มเข้าไปอีก
ผมว่าพี่บังต้องนำบูมว่ะเนี่ยพี่
เอาหน่อยเอาหน่อยดูเอาหน่อยดูไว้เอาหน่อยดูไว้เราไม่ได้เจอกันขนาดนี้เหี้ยกี่เดือนแล้วอ่ะ
กูบอกไปถือว่าบอกมึงบอกตัวมึงเองใช่ไหมหรืออะไร
เออกูว่ามึงได้บอกตัวมึงเองนั่นเนี่ย
หรืออะไรกูไม่รู้อันนี้กูไม่รู้
แทมาแล้วพี่
คิดถึงน้องไง
อ๋อโอเค
แท้แท้เช็คเช็คตัวมาก่อนแท้
คิดถึงสูตรข่าวเต็มระบบไง
แล้วแท้จะแล้ว
สวยสวยพี่สวยพี่ทำเลย
เฮ้ยพี่เฉินพี่เฉินจะเพิ่ง
ขอหนึ่งนาทีพี่เซ็ตของก่อนมันหายหมดสล็อต
เรื่องเรื่องเรื่องวอลคอยแบ็กอะเราจะใช้เลยไหมหมายถึงว่าถ้าเราเข้าตู้กันอะสมมติว่าแบบ
เรื่องอะไรนะแวน
วอลคอยแบ็กอะ
วอตคอยแบ็คคือพี่ว่าเป็นเป็นดูตามจังหวะไหมเดี๋ยวเราค่อยคุยกันผ่านวอลอีกทีพี่ว่าง่ายกว่าปะเพราะว่ามันมันมันไม่ได้แปลว่ามันต้องใช้ตลอดไงคือถ้าบางครั้งเราคิดว่าใช้แล้วมันได้เปรียบก็ใช้ ไม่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 มันมันมันยังหยิบของได้เหมือนเดิมก็คือก็คือใช้วอตคอยธรรมดาครับแต่ถ้าว่า
เปิดแทงเหรอ
ตู้ไวอ่ะก็แค่ใช้วอตคอยแบ็คกับของในตู้ถ้าอะไรมันหมดก็ต้องใช้วอตคอยแบ็คกันเอง
เสร็จยังเสร็จยังเสร็จยัง
แค่บินเอารถก็น่าจะพอ
นะ
วันนี้พี่ขอให้พวกมึง เล่น เพื่อไอ้หลง เพื่อนของพี่ เต็มที่ เพื่อหลงสู้เพื่อไอ้หลง
ไอ้พวกเรามีหน่อยแต่ร้อยเปอร์เดี๋ยวไว้สู้สู้
เย็ดแม่ล้ออีกแล้ว
เยี่ยม
ข้อมูลฟังข้อมูลนะมีหน่อยพวกสเกลปืนปืนปืนมันอยู่บนเขากังหันหมดเลยนะส่วนหน้าคุกผมยังไม่เห็นโซนมันนะมันน่าจะจอดอยู่แถว
เฮ้ย
แถวแถวเหมืองเลยอ่ะ
ทีนี้ฟัง ไม่เล่นกังหัน ไม่เล่นรางรถไฟมึงจำไว้รางรถไฟป่าปลายได้แต่อย่าขึ้นกังหันเด็ดขาดจำไว้ปืนทุกกระบอกรถทุกคันอย่าขึ้นกังหันเด็ดขาดไปไว้เลย
ไม่เล่นหน้าคุกไม่เล่นถนน
มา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 
ลงลงถนนก่อนลงถนนก่อนต้องรีบลงถนนก่อนลงถนน
มีสติเยอะนะ
ก๊อตอยู่ไหนพี่ก๊อตอยู่ไหนพี่ก๊อต
ลืมล็อกรถนะลงรถอย่า
เราเราเรา
อย่าลืมล็อกรถอย่าลืมล็อกรถ
เฮ้ย ขออินพุตน้อยๆอย่าลืม ที่เหลือขอว่าสื่อสาร
สนับนะพี่เขามีสนามด้วยนะ
เล่นเล่นตามที่เราซ้อมมาครับเล่นตามเราซ้อมมาเชื่อพี่พี่ว่าไม่น่ากังวลเล่นตาม
วอเจอไหนก่อน อยู่ข้างบนนะปล่อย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 ให้น้องปล่อยให้น้องลงล่างกดอีกที
เอ้ยรถมันวอวออยู่กลุ่มใหญ่เหมือนเดิมใช่ไหมทางยากๆน้อง
พี่ คือ
อะไรจะมังกร
จอนจอนวอเข่าจอน
บออยู่ บออยู่ตรงเข่าเข่าคุกพี่พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟ
รู้เรื่องรู้เรื่อง ไม่ไม่แล้วเมื่อกี้ อี เอ็กซ์ ใครอ่ะ อี เอ็กซ์ หนึ่งใครอ่ะใครขับมา
ใช่ว่าฝั่งเขาเขามาขับ
กังหันพวกมันเยอะเลย
เมกะโฟนแล้วนะเปิดเมกะโฟนแล้วนะ
เออเออเออ
แต่ว่ามีห้าคันอยู่นะ
มีมีมีพี่อยู่ข้างหลังพี่ดูวงกว้างให้อยู่แต่
ยังไม่เจอใช่ปะ
พุ่มเนี่ยพุ่มบนเนี่ยพุ่มยังไง
เออ
หน้าคุกกูยังไม่เห็นอะแต่กูเห็นพวกมันอยู่
มันไม่
อยู่อยู่ตาม
เอาอยู่อยู่อยู่มันเปิดไฟอยู่ตรงป้ายเขียวพี่ป้ายเขียวตรงป้ายเขียวเลยนะ
มันอยู่มันอยู่ตามกลางหันแล้วตอนนี้
มันเล่นป้ายเขียว
มันเล่นป้ายเขียวนะ
พร้อมนะจะสั่งชนแล้วนะพร้อมนะเพื่อนพร้อมนะพร้อมนะอย่าลืมตัวลงไฟถึงเวลามึงนวดมันตัวลงไฟมึงลงไปเล่นเลยมึงต้องซีเรียสโก้แล้วเวลามันตกลงแยกพี่สั่งโก้สั่งโจลงไปฆ่าแม่งดิ
พี่
เพื่อนมาลุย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 กันครับลุยลุยครับลุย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 ชนเลยเพื่อนชนเลยชนเลยมีสตินะมีสติชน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 
พวกมันอยู่กังหันหมดเลยนะไอ้ปืนขาตายส่วนขบวนใหญ่อยู่ป้ายเขียวเป๊ะ
ชนทุกมันชนทุกมัน
หันหน้าหาเรานะมันหันหน้าหาเรานะกลุ่มใหญ่
ต้องรีบ
ก๊อต ถ้าพี่กับเราเล่นหลังบ้านเหรอป่ะพี่
นวดไปเยอะนะเพื่อนนวดเยอะนวดเยอะไม่ต้องรีบนะนวดเยอะมันมีนาโนนะอย่าลืม
เน้นส่งเพื่อนก่อนแวน
ซ่อมรถหาจังหวะซ่อมดีนะลุยลุยเพื่อนลุยลุยชนครับชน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 
ขาตายไม่อยากให้ติด
โซวิปเปอร์โซอย่าลืม
นวดเข้าไปนวดเข้าไปรถมันหลุดเข้ามากลางไฟนะ
พี่เฉินปืนมาเล่นขวา
รถหลุดเข้ามากลางไฟรถเสียรถเสียมันหลุดเข้ามากลางไฟ
ปืนมาเล่นขวานะเห็นปะ
รถเสียมันหลุดเข้ามากลางไฟ
เข่าเล่นนะมันใช้เข่า
มันอ้อมหลังนะมันอ้อมหลังนะฮัลโหลมึงฟังวออย่าเพิ่งย้ายบ้านวออยู่บ้านเรา
ชนชนวงแตกดูไว้ชนวงแตกดูไว้ชนวงแตกมาทะลุมาดูไว้ชนวงมาหน่อย กูชนตัววงมาหน่อยไปเขียวอ่ะไป
นั้นหนึ่งกันหมดนั้น
ปืนขาตายในบ้านเรานะ
ไปชนวงแตกดูไว้ฟังกูชนวงมันแตกชนวงมันแตกดูไว้ชนวงมันแตก
เขาโฟกัสกูรู้
ตัววงมันแตกออกเร็ว กูทำไมชนแตกออก
เราโฟกัสเราโฟกัสดอทเราโฟกัสดอทไอซูเราโฟกัสดอท
ยามเบลเลอร์หน่อยยามเบลเลอร์
หนึ่งนะจอนล่วงเสาหนึ่งนะจอนพยายามขึ้นรถได้จอน
ชนได้ชนได้ชนชนชนได้เพื่อนชนได้ชนได้ชนได้ ชนเก่าเว้ยพีพีพี
วอมึงฟังนะวอใจเย็นนะวออย่าเพิ่งย้ายบ้านนะวออย่าเพิ่งย้ายบ้านนะ วออย่าเพิ่งย้ายบ้านนะ
ใจเย็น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  ใจเย็นฟังกูฟังกูใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ดับนะผมดับนะ
โดนเสาหนึ่งนะจอนโดนปาก อี เอ็ม พี หลังบ้านเรานะ
เห็นแล้ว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 
เจ็บมาก
จอดไปอยู่แล้วพี่ปล่อย
นาโนหมดนาโนหมดตัวนึงตัวซ้ายอ่ะซ้ายอ่ะ
ไอ้วอวอวอมาคุมมาคุมข้างหลังได้ไหมมาคุมหลังบ้านเราได้ไหม
ฮัลโหลวอ move เลยวอ move วอ move หลังบ้านมัน
มันเล่นรางรถไฟมันเล่นรางรถไฟเห็นป่ะมัน
ไม่ต้องรีบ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 รอ
รอรอ
ตกมาตกเขาลงแล้วนะเขาลงแล้ว
เฮ้ยมึงฟังกูนะตอนนี้มันปักมันปัก อี พี ฆ่าตัวเองเว้ยมันปัก อี พี ฆ่าตัวเองมันปัก อี พี ฆ่าตัวเอง หลังบ้านมันมี อี เอ็ม พี มัน
ไฟได้ไหมวอรางรถไฟรางรถไฟฝั่งนี้ฟรีฟรีฟรี
ไปเลยไปเลยวอ move ไปรางรถไฟเลยไปเลย
ห้าร้อยปี แล้วทำไมกูค้างวะ
ไม่ค้างไม่ค้างไม่ค้างเฉินมึงไม่ค้าง ซูซูฟังพี่นะเดี๋ยวพี่จะไปส่งฝั่งตรงข้ามนะโอเคปะ พี่ไปส่งฝั่งนู้นนะซู ซูได้ยินไหมซู ซูได้ยินไหมซูซู
โอเคโอเคยิงไปตรงนี้ยิงไป
ไอซู
กูต้องรีตอมอนะกูค้างไงทำไมมันค้างไปเลยวะ
ไอซู
พี่ฟังผมแบบนะเพราะว่าตอนนี้คือวอลมันอยู่หลังบ้านเรานะ
เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่องมันกำลังมุกกลับมา
เฮ้ยมึงฟังกูนะตอนนี้รถมันพังเยอะรถมันพังเยอะรถมันพังเยอะ ของกูไอซูน่าจะหลุดไอ้เหี้ยของกูไอซูน่าจะหลุดว่ะ ฮัลโหลมึงใจเย็นมึงใจเย็นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบมึงฟังกูมึงฟังกูมึงฟังกูไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ยิงไปนวดไปนวดไปนวดไปมึงนวดไปนวดไปนวดไปใครยังไม่อยู่บนรถ มึงเล่นเลยนะใครอยู่บนรถอย่าเพิ่งลงนะอยู่บนรถอย่าเพิ่งลงนะ
พี่ดำได้ยินปะ
ได้ยินได้ยินได้ยินมึงเห็นฮัลโหลมึงเห็น มึงเห็นมึงเห็นมึงเห็นช่องว่างใช่ไหมมึงเห็นช่องว่างใช่ไหมเพื่อนเราโดนไปนะ ฮัลโหลออมออมไปหลังบ้านหลังบ้านออมไปหลังบ้านมันออมไปหลังบ้านมัน ซูซูปักปักซูซูปักลงไปปักซูซูซูลงซูซูลงซู
ตรงกลางไว้เล่นตรงกลางไว้เล่นตรงกลางไว้ใครได้เสียงกูไปเดินเดียว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรวอฮัลโหลวอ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 ไปช่วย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 บ้านมันไปบ้านมันตอนนี้เฟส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 นี้
ได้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 
สามศพเลยมามามาเอาเลยเนี่ย
พี่ขอไปซ่อมรถแป๊บนึงนะพี่แตกสองอย่างหลังพี่ control ยากรอก่อน input น้อยๆนะ input น้อยๆนะไม่ต้องรีบนะ input น้อยๆนะ
อ้อมไปทางหน้าคุกยิงฟรีนะอ้อมไปทางหน้าคุกยิงฟรีไม่มีฟรีนะ
โดนดีพีนะผมต้องซ่อม
หลังบ้านมันกักศพเพื่อนหลังบ้านมันกักศพ เพื่อนเราสามคนมา
มันได้แค่กักมันได้แค่กักมันได้แค่กักมึงฟังกูมันได้แค่กัก มันได้แค่กักมันได้แค่กักมันได้แค่กัก
เพื่อนออกมาเพื่อนออกมาเพื่อนออกฮัลโหลนะคุก
บ้านเราหลังบ้านเราฟรีหลังบ้านเราฟรีหลังบ้านมันหลังบ้านเราอ่ะมันเยอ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 ะ
ไอ้บินบินช่วยหน่อยบินเอาสวนละ
สวย กำลังกลับไปนะกำลังกลับไปนะกำลังกลับไปนะ ไม่เกี่ยวออกให้หน่อยครับ section เกินไม่เกี่ยวออกให้หน่อยครับ
มันมันพี่บ้านมันจะตกของบ้านมันพี่
มันเจ็ดล้มเท่าไหร่เจ็ดล้มเท่าไหร่เจ็ดล้มยิง
เพื่อนออกคนนึง สองคนศพเดียว ก็อยู่
ไอ้เหี้ยสภาเขาไม่ไล่เหรอวะไอ้เหี้ยคนมายืนดูกันเต็ม section มันเกินไอ้เหี้ยเพื่อนเราหลุดไปสองสามคนแล้วเนี่ย
เฮ้ยหลังบ้านมันเราไหวหลังบ้านเราลงมันเกียร์เราเกียร์หลังบ้านเราหลังบ้านเรา
ตอนนี้ตอนนี้พี่อยู่ฝั่งตรงข้ามรอ อี เอ็ม พี อยู่พี่โคบอยู่พี่โคบอยู่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
หลังบ้านมาดูนี่หลังบ้านมัน
ตอนนี้ตอนตอนนี้กลางไฟชิวนะตอนมึงฟังกูตอนนี้กลางไฟชิวนะไอ้นุกไอ้นุกกูศพอย่างเดียวนุกไม่ต้องสนใจไฟเลย
ศพหน้าคุกไปลงหน่อยไอ้ไปลงศพหน้าคุกหน่อย
กูหลดนะคุกกูหลดนะคุกกูหลดนะคุก
เดี๋ยวไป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 
ได้ก่อนได้ได้ก่อนได้
เลยเหี้ยโอ้จัดไอ้สัตว์ไหว หนมไม่หนมข้ามันหนมไม่หนมข้ามัน
บินเข้าไปบิน
กูตกนะเออกูตกกูตกพยายามอยู่พยายามอยู่
ฮัลโหลในวอลฟังพี่ในวอลฟังพี่ในวอลฟังพี่มาลุมตรงกลางเยอะในวอลมาลุมตรงกลางเยอะในวอลมาลุมตรงกลางเยอะในวอลมาลุมตรงกลางเยอะ
ไม่พี่ฟังผมพี่ฟังผมตอนนี้
จะหมดแล้วทีจะหมดแล้วชนะเลยพี่ไว้ไว้รอรอ
ปืนมาหลังบ้านเราเยอะปืนมาหลังบ้านเราเยอะมาก
โดนอีกไงเอ็กโดนอีก
เฮ้ยรถสี่มันออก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 
ไอ้ไม่ติดหนึ่งพันหนึ่งนะหลังไฟแล้ว คุกนะคุกนะคุกแตกสี่นะคุกแตกสี่ โดนออกเลยเหรอวะทำไมไม่มี
โดนสนามโดนสนาม
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วเพื่อน
มีสับเจ็ดมีสับเจ็ดต่อยไฟอยู่สับเจ็ดต่อยไฟอยู่
เฮ้ยไปเติมหลังไฟเราเฮ้ยหลังไฟเราโดนหลังไฟเราหลังไฟเราเยอะมันเยอะฮัลโหลไปเติมหลังไฟเราหน่อย
หลังไฟเราหลังไฟเราหลังไฟเรารถมันเต็มเลย
ไปตัวไปตัวหน่อย
ต้องมาเติมต้องมาเติมหลังไฟอ่ะ
หลังไฟเรานะหลังไฟเรานะมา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 
วอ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 กลับบ้านเราวอกลับบ้านเราวอกลับบ้านเราวอกลับบ้านเรา
หลังไฟเรา
โดนวอ
เป็ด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  มึงจี้ไปเลยมึงจี้ไปเลยมึงเอาเลย
ไอ้เหี้ยกากไอ้เหี้ยกากไอ้เหี้ย
ตกเลย
กูได้กูได้เพื่อนกลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วไปช่วยเพื่อนหน่อย
พี่โจเลยพี่โจเลย
ยิงพีกำลังยังหมดนะรถขึ้นนะวอ
พี่ผมต้องซ่อมรถผมซ่อมรถผมซ่อมรถ
ล้มเอาเอาสลับก่อนที่สลับก่อน
เอ็กดำเอ็กดำเอ็กดำไอเฉินเอ็กดำข้างหลังมึงเฉิน จับเอ็กดำหน่อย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 จับเอ็กดำ
ขบวนมาขบวนเขาหน่อยขบวนเขาหน่อย เขาฟังนะ ลงลงไปนะลงไปลงฟังนะ
มึงออกเยอะมากเลยมึงจับประมูลมาหน่อยจับประมูลมาหน่อย
จับประมูลมาหน่อยจับประมูลมาหน่อยจับประมูล
รู้เรื่องพี่รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
เออจับขาดจับมันขาดจัดไหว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 
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอ็กดำนี่พี่นี่พี่นี่พี่
ไม่ผมยังไม่ได้ไว
ไอ้ซูมึงฟังพี่รอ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 อย่าเพิ่งวางถ้าได้ปีบอย่าเพิ่งวาง
พี่ดำพี่ดำไอ้พี่พี่เอ็กดำพี่เอ็กดำพี่โอ้ไปเขียวไปเขียวสองนัด
รู้เรื่อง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  เดี๋ยวเดี๋ยวไปไอ้เดี๋ยว มึงจับมันมึงจับมันมั่นใจผิดผิดเดี๋ยวเจอกูไอ้เหี้ย งานวันนี้มันอยู่ไหนสโมกมึงฟังกูมึงฟังกูรถออกจากสโมกรถใครขับรถออกจากสโมกใครขับรถออกจากสโมก
ดูไว้บังบังบังมันบอกว่าเราจะบอก
ใครขับรถมึงออกจากสโมกมา
ไปหมดแล้ว
ใครขับรถมึงออกสโมกมา
เงียบก่อนเงียบก่อนเงียบก่อนวอวอมาเติมกูสามท่อหน่อยแปดหนึ่งหนึ่งรถโอซี
สามท่อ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  ไอ้เฉินไอ้เฉินมึงมึงตะโกนในวงใครขับรถออกสโมกให้หมด
กูไหวก็กูไหวไปเลยไปเลย
ในวอในวอมึงจับข้างนอกดิ
ท่อขึ้นเขาไปสามท่อขึ้นเขาไปขึ้นเขาไป
เขาฝั่งไหนพี่เขาฝั่งไหน
ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายเลี้ยวซ้ายขึ้นเขา
ไอพรกลับมายังไอพรอ่ะ
ตรงข้ามบ้านเราเขาตรงข้ามบ้านเรา
รอจีพรอยู่
ไม่ต้องออกบ๊อบบ๊อบไม่ต้องออกบ๊อบไม่ต้องออกรอรอเล่นรอเล่นส่งไม่ต้องออกแล้วขึ้นรถขึ้นรถรอเล่นขึ้นรถรอเล่นเลย
ไอ้เฉินเฉินเฉินสั่งในไฟไม่ไม่ต้องไม่ต้องเอาศพบอกแล้วเฉิน
ศพไปทิ้งกันเนาะ
เยอะได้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 เยอะ
ไม่ทุกคนมีเยอะหมด
ไม่ทิ้งศพแล้วไม่ทิ้งศพแล้วเพื่อน
ไปทิ้งศพไปทิ้งศพกูขอซ่อมรถแป๊บ
รถสี่
ล่าสุดเขาสามท่อนะแปดหนึ่งหนึ่งเจอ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 ตรงข้ามปั๊มมาเทน่าเขาตรงข้ามปั๊มมาเทน่า
ไป
ตรงข้าม
ขอยาวิ่งหน่อย
ร้อยสี่เจ็ดทิศร้อยสี่เจ็ด เอส อี ร้อยสี่เจ็ด เอส อี เอส อี วิ่ง เอส อี มาวิ่ง เอส อี มา
เล่นก่อนได้ป่ะคนในไฟแป๊บนึง
ไอ้ศพเก็บไว้ตรงไหนเราศพหน่อยเราศพพวกมาหน่อย
ไอ้เต็มเราดูสโมกนะสโมกเราศพเพื่อนออกอยู่ในสโมกเลยหาที่สามสองไปสองสองเสียงไปสองสอง
เฮ้ยในไฟมึงไม่ต้องรีบนะเว้ยจับข้างนอกได้ค่อยเคลียร์ไม่ต้องรีบเลย
ปั๊มมาเทน่า
เดี๋ยวพี่พี่เองเทพพรพี่เองเทพพรพี่เองเทพพรพี่เอง
มาเทน่าตีปั๊มมาเทน่ากำลังโดดลง
ติ๊บติ๊บติ๊บมาทางจะได้ทุกคันมีศพเพื่อนมาด้วยติ๊บ มาพี่โดพี่โด
ไม่วอมาเล่นกูได้ไหมวอมาเล่นกูได้ไหมตรงนี้สามคัน
ตรงไหนจ้าไอ้ไอ้ก๊อตก๊อตก๊อตขอขอขอ โอเคโอเคโอเค
วอมาเล่นด้วยกันมาจับได้หมด
มันอยู่ในพุ่มอ่ะเห็นไหมเห็นกันเจอกันยัง
เฮ้ยปืนในไฟมึงเล่นตามที่เซนนะอย่าออกข้างนอกนะเว้ย ที่เหลือให้บอลจับมาข้างนอกอ่ะ
ไหนอยู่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 ไหน
เฮ้ยมีศพเพื่อนมีศพเพื่อนมีศพเพื่อนนะคุกเอาหน่อยศพเหลือศพเหลือ
เจินเจินเจินเรียกเจินเรียกปืนออกไปเอา
เข่าสามท่อเข่าสามท่อพี่โด
ศพเราศพเราศพเรา
เอางี้เอางี้ขอทีหนึ่งทีแค่นั้น
เลิกเลยเลิกเลยช้าแล้วมันเติมปั๊มรอไปเติมแวนเดี๋ยวรอเติมแวนรอไปเติมแวนรอไปเติมแวน
อีแวนอีแวนแต่สอง
จีกูจีกูคันหนึ่งจีกูคันหนึ่งไปเติมแบงก่อนฟังพี่ไปเติมแบงก่อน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 
ถึงบ้านผมถึงบ้านน่ะ
ฮัลโหล EX ดำ EX ดำกำลังไปปั๊มมาเทน่า EX ดำกำลังไปปั๊มมาเทน่า
ไอ้ที่ไม่เกี่ยวกับในวอลพวกนั้นอะไอ้พี่มีศพพวกมันพวกมันอะมาเจอกันหน้าของดีเร็วที่กูจอดอยู่อะวันที่เราอยู่อยู่กันอะอันนี้เร็วเร็วตะกูตะกูล้มศพล้มศพหน่อยเร็ว
ก่อนเลยนะไม่ต้องรอนะฉัน
จัดการให้ไอ้พวกพี่ห่อสั่งน้องห่อเลยถูกไหมไม่ต้องรอพวกมึงถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
พี่พี่อยู่พี่อยู่ก่อนพี่อยู่ก่อนพี่อยู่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 
พี่ดำมันห้าคันพี่ตรงนั้นห้าคันพี่
ไหนตรงไหนเอ่อไปถึงไหนแล้วน้อง
มามาเทน่าเส้นเทน่ามามามา
ปั๊มเลยพี่ขับมาปั๊มเลยมาปั๊มเลย
ต้องมานะวอวอต้องมานะมันใช้วอเล่นนะตอนเนี้ย
เมืองพี่โอมจะเข้าเมืองเฮ้ยมาเลยมารวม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 มาจะหน้าพวกมันเยอะ
มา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 
ให้ไปหมดเลยไหม
ไม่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 เอาแค่วอเอาแค่วอเอาแค่วอมึงเชื่อกูใจเย็นๆใครไม่มีศพเอาแค่วอมึงเอาแค่คนเล่นปืนมึงใจเย็น มึงไปไหนมึงจะไปไหน
แค่วอ
ก่อนก่อนตรงนั้น
ที่เหลือมากับกู
หน้าคุกจบยังหน้าคุกจบยังใจเย็นหน้าคุกจบแล้ว
กูเคลียร์แล้วครับกูเคลียร์ร้อยกูเคลียร์ร้อย
ไอ้เฮียปืนมันไม่มีตาไอ้สัตว์มันขับหนีแล้วมึงเห็นเปล่า ยิงไม่เห็นโดนตั้งนัดเลยเฮีย
ปั๊มได้ไหมอยู่ตรงไหน
ไม่ไม่มันตรงไปแล้วไปบ้านดูไว้มันหนีสามคันสามคันสามคัน มันแยกมันแยก
ทีนี้ทีนี้ใจเย็นใจเย็นนะวอวอเดี๋ยวมึงมาล่าได้ไหม
หน่อยเอากูหน่อยเอากูหน่อยเอากูหน่อย
โอเคโอเคโอเคกำลังไป
ตามมีพุทแวนตามมีพุทแวน
พี่
ได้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 สองถูกไหม
ได้ได้ได้สองได้ได้สองเอากูหน่อย
บนเขาบนหอยแต่ยังไม่เห็น ได้ยินเสียงปืนเจอ
ตามจีก๊อตนะฟังนะจีก๊อตนะจีก๊อตนะ
ไปส่งนะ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 แล้วส่งนะแล้ว
แวนตามไว้แวนเก็บจีแดงไว้นะแวน
มาตามมานะมาเรียกเพื่อนนะพี่มันบอกกำลังมา
รู้เรื่อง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 
มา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 
ไม่สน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 
ไฮเวย์ไฮเวย์บ้านเทน่า
เฮ้ยนี่แล้วนี่แล้วนี่แล้วบนสะพานใช่ป่ะไอ้ตรงทางรถไฟ
บนไฮเวย์เลยถนนบนไฮเวย์เลยไฮเวย์เลยไฮเวย์เลยสะพานเหล็กสะพานเหล็ก เดียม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 มาตาม
เฮ้ยอย่าให้มันตกไหนเฮ้ยอย่าให้มันลงน้ำเฮ้ยสะพานสะพานชนเลยพี่ชนเลย
แล้วแล้วแล้ว
หมายแล้วนะ
มาเดไอสัตว์กับกูเลยหนึ่งหนึ่งอะมา ฮัลโหลมึงตามมึงตามของแวนไปนะกูแท็กเอ็กดำคันหนึ่งอยู่อูเก่า
ไฮเลยคอนตุยบินบินคอนตุยต้องเอาลงบินลงล่างบินลงล่าง
ไปแล้วมันเจ็บมากมันจะลงน้ำมันจะลงน้ำอย่าให้มันลงนะ
ตามตาม
ปัดมาขึ้นไปขึ้นไปปัดมาขึ้นไปปัดมา หมุนชนให้มันหมุนชนให้หมุนเออสวย
มันมีเอ็กดำอยู่ในโรงพยาบาลคันหนึ่งนะในเมืองล่าสุดวนอยู่นะ
ถ่ายเลยมันบังคับไม่ได้ถ่ายเลยถ่ายเลย
เราตกเว้ง
จะพังนะจะพังนะจะพังนะบล็อกไว้บล็อกไว้แค่บล็อกแค่บล็อกนั่งทำความเร็ว
รอดเยอะอยู่มันกูจับกูดักตรงนี้ได้แค่ยี่สิบสี่เอง
เล่นให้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 
ไม่เป็นไรเฉิน
มึงนะกูรอมึงนะกูไม่รีบนะกูรอมึงนะ
ไม่รีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ลงเยอะเดี๋ยวพ่นมา
ขอจีอีกทีขอจีอีกทีขอจีอีกที
ทีได้ไหมขอจีทีได้ไหม โอเคโอเค
เก่อนไปซ้ำนะก่อนไปซ้ำนะ
เฮ้ยในวอกูไอ้นี่ก่อน report อีกทีมันล่อเราไปสิบเจ็ดคนนะ
รู้เรื่องรู้เรื่องสิบเจ็ดคนรู้เรื่อง
ให้กูห่อเลยหรือจะไงดีเพราะกูว่า
อย่าเพิ่ง
เลยน้องจะโดนปวด
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเออไม่ต้องรีบเพื่อนไม่ต้องรีบ
ตาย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 
แล้วก็อีกสองนะ
มูลค่ามันน้อยเดี๋ยวจบไวเฮียมันโดนเราทั้งคืนนะกูบอกให้
เออเออแปลแปลมันรอดไปสิบห้าแปลมันรอดไปสิบห้าเพื่อนอีกสองรอดไปสิบห้ากูรอกูรอ
ไม่ต้องอุ้มไอ้เฮียไม่ต้องห่อถามหาแพ้ชนะหรอกไอ้เฮียเห็นกันอยู่ไอ้สัตว์
ไฟมึงแม่งไปเรื่อยอ่ะไอ้เหี้ยไม่ต้องไม่ต้องห่อตะกอหรอก
เออมึงเออจริงอยากเล่นกับกูกี่วันอ่ะกูเล่นกับมึงได้หมดอ่ะไม่ต้องห่อก็ได้
ถ้าวันไป
แอะเหี้ยอะไรเดวันไอ้สัตว์
เขาเรียกว่า
ได้เพื่อนครบได้ฮัลโหลบัดดี้ใครหายได้เพื่อนคืนครบยัง
ไอ้แซมแซมอยู่เลย
ครับเนี่ย
สมอแดงทำเหี้ยอะไร
เฮียอย่าลืมปัดนาโนกันนะครับ
นาโนนาโนอย่าลืมนาโนนะ
ผมยังงงอ่ะส่งแซมไปร้านหนึ่งสิบยังไม่ตาย
ไอ้เหี้ยมีหน่อยแต่ร้อยเว้ยไอ้สัตว์
แวนพอแล้วแวนพอแล้ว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 
ผมชอบตรงเขาปัก
ไอ้เหี้ย
มีน้อยเติมน้ำมัน
มีน้อยจะร้อยเปอร์หัวหน้าแก๊ง OVER เขากล่าวไว้
พอแล้ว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 
กลุ่มหน่อย reset รถจับกลุ่มหน่อยเร็ว
ฮัลโหลเจอปั๊มเทน่าวอเจอปั๊มเทน่า
reset หมดแล้ว reset รถหมดแล้ว
วอวอวอเจอปั๊มเทน่าวอเจอปั๊มเทน่า
ไม่เดี๋ยวพี่ผมต้องเอาศพไปส่งต้องเอาศพไปส่ง
มึงบอกมันไปยืมรถมาเพิ่มดิไอ้เหี้ย
โดนให้ผมได้ผมอยู่
พอแล้วพี่
เอางั้นมามาปั๊มมาเทน่าเลย
ปั๊มเทน่าวอเจอปั๊มเทน่า
มาปั๊มเทน่าเลยไอ้
มันมีทุกคนนะคนที่มีรถมูลอุ้มได้เลยทุกคนนะ
ถ้าสามถ้าสาม
ช่วยกันได้อยู่แล้ว
เอาศพนะ
ตีเหมือนกันด้วยนี่แต่ไม่รู้เขาห่อกันยังอ่ะ
เฮ้ยไอ้เฉินถ้าสมมติว่าถ้าสมมติว่าไอ้อีกคู่หนึ่งห่อกูว่าห่อได้นะเพราะยังไงเราเราเหลือคนเล่นเยอะอยู่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวคนที่ไม่ใช่วอหลักอ่ะมึงมาเอาศพไปอุ้มดีกว่าว่ามันมีแต่รถล้านเนี่ยตอนเนี้ยในในไฟเนี่ย
ไม่เพื่อนมันไปไปไปเพื่อนมันไปเป็นคู่ครับใครที่แบบว่าไปกับพวกไอ้รถดีๆได้ให้มันไปเป็นคู่รถไม่ไม่ต้อง
มันมี ไอ้เฉินมีอีกคู่หนึ่งตีด้วยนะมึงรอดูอีกคู่หนึ่งได้นะเพื่อน
ใช่ใช่ใช่กูกูสั่งกูสั่งซูไปสปอร์ตไหนเพื่อนรอแป๊บนึง
พี่ไปด้วยได้ปะ
ได้ไป
บอกเพื่อนไว้ซูไปสปอร์ตอีกตำแหน่งนึงก่อนว่าอีกที่หนึ่งอ่ะเขาห่อกันหรือยังต้องรีบเพื่อนมันต้องรีบ
เขาตีกันที่ไหนดีกว่าพี่
ไอแวนไอแวนที่ไหนวะไอแวน
ไอไอดำเจอเขาตีที่ไหนวะดำ
ไม่รู้กูเห็นแต่ประกาศ
ในเมืองแดงในเมืองแแดงในเมืองแลแดง
ห่อยังอ่ะ
แซมแซมตอนนี้ว่างอยู่นะไม่ถือ
ไม่ไม่ที่เขาตีกันในเมืองแลแดง
ซูไปดูในเมืองแดงซูเออไปดูซูไปดูซูไปดูที่เหลืออยู่นี่ที่เหลืออยู่กูที่เหลืออยู่กู
ไอแวนอยู่ไหนอ่ะ
มัดมัดมัดอยู่ไหน
เฮ้ยคุยก่อนรถรถล้างกากาไม่ไม่ไม่ต้องเอาไปไม่ต้องเอาไปอุ้มนะไอ้รถล้างไอ้รถล้างแบบพวกเบลเลอร์อ่ะไม่ต้องไปอุ้มนะคอสิต้าอย่างเงี้ยไม่ต้องเอาไปอุ้มนะ
ไอ้หนุ่ม
มึงนั่งคู่ไปกับเพื่อนคุ้มกว่านะ
ไอ้หนุ่มหาคู่ไอ้หนุ่มขับเราเดินหาคู่
ระหว่างระหว่างนี้พวกมึงฟังดิ
ได้ได้
ไอ้เขียวไอ้เขียวไอ้เขียวไปหาพี่เป๋อหน่อย
อ่าฟังไอ้เฉินไอ้เฉิน
ใครใครมีเอ็กหรืออะไรชวนชวนหนุ่มไปหน่อยพี่ชวนหนุ่มไปหน่อย
เออเดี๋ยวไอ้เขียวเดี๋ยวไอ้เขียวไปนั่งกับพี่นะ
ก๊อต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 
เติมกระสุนนะผมเติมกระสุน
ให้ให้ให้วอให้วอเข้าเมืองได้ฮัลโหลวอตอนนี้มึงเข้าเมืองกันได้นะมึงหามได้นะตอนเนี้ย
ไปเลยไปเลยไปเลย
กูว่ากูว่าตอนเนี้ยไอ้สิบห้าคนนั้นอ่ะถ้ากูเดานะเพื่อนมันจะต้องหนีแบบว่าหนีรอช่วยเว้ย
อ่าถูก
กูว่าที่ที่มันจะอยู่ตรงเนี้ยมันจะอยู่ริมน้ำหมดเลยเว้ยเพราะว่ามันมันคือจุดเดียวที่มันรู้สึกว่าถ้าเกิดมึงเจอมันอ่ะมันก็หนีลงน้ำ
เอางี้ผมตัดสินใจให้ผมตัดสินใจให้บอมึงออกไปล่ามันดิเจอที่ไหน
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยตอนเนี้ยวอลล่าตอนนี้วอลล่า ตอนนี้วอลล่าเลย
ให้หน่อยว่าจะให้หน่อย
เอแค่สองเลยใช่ไหมพี่
เอียก็ไปสองได้ครับเอียก็ไปสองได้พี่แนะนำไม่คือง่ายไม่ไม่เอาคอลิต้ากับเบลเลอร์ไปอุ้มอ่ะไม่เอา
ไม่แต่ถ้าจะเริ่มอุ้มแล้วบอกหน่อยพี่ผมจะรู้ว่าเราต้อง
ยังยังยังไม่ยังไม่ยังไม่เริ่มอุ้มยังไม่เริ่มอุ้มเพราะว่าพี่พี่จะดูอีกแก๊งก่อน
มึงฟังกู ตอนเนี้ยมึงฟังกูนะ ฟังฟังก่อนฟังตอนเนี้ยวอร์มใช้ได้สี่สิบเอ็ดคนเวลามึงเจอมึงตะโกนในวอลเลยพวกกูช่วยกันแป๊บเดียวเข้าใจปะ มันไม่เหมือนแต่ก่อนที่แบบมึงต้องมานั่งดักแชทแล้วแบบมึงโดนตอนเนี้ยมึงอุ้มได้แค่ยี่สิบหรือสามสิบอะยังไงพวกกูช่วยกันทัน เวลามึงเจอมึงลั่นมันเลยนะเข้าใจปะ
พอล่ามนี้ตามที่พาวตามตามตามที่แลนดักที่อะไรมึงไปดักมันดิออก เดี๋ยวเอาแม่งหน่อยสัตว์
เจอมันลั่นได้เจอเหมือนเดิม
พี่ไปเส้นแลนดำนะพี่
ตอนนี้พี่กำลังพี่อยู่อะไรไปแลนฟ้า
แลนดำคุยแลนดำเพื่อนคุยแลนดำอยู่ตอนนี้กำลังไป
กูอยู่เส้นเดียวมึงด้วย โซนกูว่ามีสิทธิ์นะแบบ
ไอ้ ไอ้บ้านไอ้ตึกบ้านคนรวยข้างหลังแลนดำนี่ประตูมันไม่
พอมามาอยู่กับกูด้วยนะ
ไม่ไม่ชัวร์เลย โซนนะไม่ใช่วัดโซนนะ
มาแถวอะไรน้ำเงินให้
ตอนนี้พี่อยู่โซนพันเอแลนฟ้านะ
ถ้าผมเจอตัวหลุดผมนั่นเลย
พี่โลพี่โลกลับมาหน่อย
หน่อย